สวัสดีแฟนๆบิ๊กแมตช์ละครับ อินเตอร์ไมอามี่พังงาดคว้าแชมป์แถมในเกมนี้เมสซี่โคตรหล่อ ถัดมาครับแมนยูเล่นอะไรก็ไม่รู้แพ้ท็อตแนมฮอสเปอร์2-0 ครึ่งแรกดีแต่ครึ่งหลัง เงียบกริบกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ข่าวที่ 3 ครับเอเมริกลาป็อกแล้วครับ here we go ฟันธงย้ายไปอัลนาสเซอร์เล่นร่วมกับโบโซวิชมาเน่รวมไปถึงคริสเตียโนโรนัลโดและฟุตบอลวันนี้แหละครับพรีเมียร์ลีกนะครับซีเรียอาอิตาลีรวมไปถึงลาลิก้าสเปนมีมาพูดคุยกันอีกแล้วนะครับ เจอกันที่ไลฟ์สดเน้นย้ำเลยนะครับ4โมงเย็นวันนี้ที่ไลฟ์สดนะจ๊ะจุ๊จุ๊คิมิโนโตะ เท่เหลือเกินนะอันเนี้ยเมสซี่ครับ หลังจบเกมที่อินเตอร์ไมอามี่ได้แชมป์ลีกครับเหนือแนชวิลล์ในการยิงจุดโทษ 9-10 นะครับ พอหลังจบเกมปุ๊บเมสซี่ครับก็เลยที่จะถอดปลอกแขนกัปตันทีมของตัวเองออกมา แล้วก็เรียกเดียนเดเยลินเลยครับซึ่งเป็นกัปตันทีมคนเก่านะครับ เรียกปุ๊บจับยัดส่วน เยลินเนี่ยนะครับก็ no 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 ไม่เอาผมไม่สมควร แต่เมสซี่ก็ไม่ฟังครับคะยั้นคะยอแล้วก็ใส่ไปนะครับ แล้วก็พาเยดลินไปฉลองแชมป์เป็นการถือถ้วยคู่กันสุดยิ่งใหญ่นะครับ สุดเท่เลยครับ นี่มันคือเหตุการณ์ที่เรียกรอยยิ้มทั้งคนที่ดูอยู่ในจอรวมไปถึงในสนามก็ยิ้มตามกันเลย มันคือความเสียสละมันคือความเท่มันคือความ gentleman มันคือความพระเอกอะเนาะสำหรับลิโอเนลเมสซี่ก็ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาชมแล้วมันสุดยอดจริง ๆ นะครับ แล้วก็นี่คือแชมป์ลีกในประวัติศาสตร์ของอินเตอร์ไมอามี่และล่าสุดครับ หลังจากได้แชมป์นี้ไปลิโอเนลเมสซี่กลายเป็นนักเตะที่ได้แชมป์มากที่สุดในประวัติศาสตร์ 44 ถ้วยแชมป์ซึ่งมันบ้ามากๆเลยละฮะ โอ้โอ แล้วเกมนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ แมนยูเกิดอะไรขึ้นแพ้สเปอร์ 0-2 เหมือนครึ่งหลังเนี่ย เหมือนจะสตาร์ทรถแต่ลืมเอากุญแจมาฮะ อยู่ๆเครื่องน็อกเครื่องดับไปเลยนะครับ ครึ่งแรกเนี่ยต้องพูดกันว่าแมนยูไนเต็ดได้เปรียบสเปอร์แอบดีกว่าสเปอร์ด้วยนะครับหาจังหวะจากโคนยิงประตูได้เยอะกว่าแต่สุดท้ายพอมาครึ่งหลังหลังจากโดนบาฟซายิงไปตั้งแต่ต้นครึ่งหลังสุดท้ายเป๋กันได้เดียวเชียวลูกยิงของบาฟซานะครับก็ต้องบอกว่าสเปอร์ทำเกมกันมาดีนะครับลูกนี้เดยันคูลูเซฟกี้เปิดด้วยขวาบอลติดฉลับลิซานโดรมาร์ติเนสเข้าทางนะครับบาฟซาพุ่งกระชากตัวเองเข้ามายิงบอลใส่หน้าโอนาน่า1-0และหลังจากนั้นครับแมนยูเหมือนพวงมาลัยล็อกแล้วเลี้ยวขวาชนข้างทางปับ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  สุดท้ายครับก็มาโดนเบิ้ล2นะครับจากลูกเปิดเข้ามาของอีวานเปริซิชนะครับเปิดลอดขาเดียโก้ดาโลนะครับแล้วเป็นทางด้านของเบนเดวิสนะครับตัวสำรองลงมายิงแป๊กนะครับแป๊กเสียงดังฟึดโอ้โอ แล้วยิ่งไปกว่านั้นแม่งทำให้ลิซาโดเตะแป๊กด้วยแม่งหลอกในหลอกอีกทีหนึ่งนะครับสุดท้ายเตะแป๊กแล้วโดนหนาไปเข้าประตูเข้ากรอบโอนาน่าก็ขาตายสรุปสุดท้ายครับ2-0คือสกอร์ขึ้นสกอร์ที่เกิดขึ้นในเกมนี้วันนี้นะครับสเปอร์เล่นดีมาก เจแมดิสันเยี่ยมมากนะครับอีบิซูมาดีสัสๆเลยนะครับบาบซาก็ดีมากๆนะครับเปโดโปโรเนี่ยสุดยอดนะครับฟันเดอร์เฟนโรเมโรอันนี้แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับอุโดกี้เนี่ยโอ้โหดาวรุ่งพุ่งแรงดีมากนะครับส่วนเดียคูรูเซฟกี้ก็มีส่วนร่วมกับประตูแรกนะครับซอนเฮอร์มินกับริชาร์ดสันเนี่ยซอนเนี่ยเหมือนพอขาดเคนไปเหมือนขาดคู่ลิงก์อะเนาะสุดท้ายก็ต้องปรับตัวแต่เดี๋ยวก็จะดีขึ้นนะครับแต่ส่วนริชาร์ดสันเนี่ยพอตำแหน่งนั้นเขาฟุตบอลสมัยนี้นะครับมัน กองหน้าจริงๆมันลงมามีส่วนร่วมกับเกมยากนะครับอันนี้เข้าใจได้แต่ว่าสุดท้ายเดี๋ยวก็คงจะหาทางปรับกันมาได้ในที่สุดนะครับส่วนแมนเต็ดเนี่ยเอาตรงนะ คือมันทำไมอะงงเหมือนกันอะครึ่งแรกดีอยู่เลยครึ่งหลังก็งงเหมือนกันทำไมแมนเต็ดเป็นอย่างนี้แรดฟอร์ดเงียบมากเพราะว่าเขาไม่ได้เล่นในตำแหน่งที่เขาถนัดแล้วใครเห็นแรดฟอร์ดบ้างว่าแรดฟอร์ดอะลงมาล้วงเกม แทบจะกองหลังอยู่แล้วคุณนึกว่าวิงแบ็กเหอะนะครับแรดฟอร์ดส่วนแอนโทนีกับแอนโทนีมีหวาดเสียวแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้คมพออยู่ดีกานาโชก็เหมือนพยายามที่จะไปคนเดียวนะครับส่วนบรูโน่ก็ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับมีเปิดเข้าหัวแรดฟอร์ดได้โขกออกไปลูกหนึ่งนะครับส่วนไมสันเมาส์นี่แย่หนักเลยแย่หนักเลยตัวนี้เนี่ยนะครับเงียบหายจากเกมไปเลยนะครับส่วนแผงหลังของยูไนเต็ดอะลิซาโดร มาร์ติเนสมันซวยนะครับส่วนวารานก็ไม่ได้มีข้อผิดพลาดอะไรนะครับลูกชอก็จริงๆก็ช่วยได้เยอะด้วยซ้ำนะครับวานบิ๊กก็กลางๆนะครับโอนาน่าเนี่ยเหนียวเลยวางบอลดีแต่สุดท้ายพอมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้มันไม่ไหวจริงๆสำหรับยูไนเต็ดนะครับต้องหาทางแก้ด่วนๆหากจะหวังยังหวังลุ้น top four นะครับเพราะว่าทีมอื่นเขาก็พัฒนากันมาแล้วนะจ๊ะ และ here we go เลยครับเอมิลิกลาป็อกจะย้ายชบอัลนาเซอร์ตามมาเน่ตามโรนัลโดไปแล้วล่ะครับ ลาป็อกครับจะไปด้วยค่าตัวประมาณ24ล้านปอนด์นะครับและเซ็นสัญญาจนถึงฤดูกาล 2026 นะครับค่าเหนื่อยจะรับอยู่ที่ 460,000 ยูโรต่อสัปดาห์หรือประมาณ25ล้านยูโรต่อปีนั่นเองนะครับ ถามว่าเขาเป็นยังไงเขาคืออดีตกำลังหลักของซิตี้ครับในฤดูกาล 18-19 นี่คือน่าจะพีคที่สุดแล้วนะครับเป็นกองหลังที่ไม่ได้แข็งแกร่งที่สุดไม่ได้วิ่งเร็วที่สุดแต่เป็นกองหลังที่เชิงบอลดีที่สุดคนหนึ่งเลยก็ว่าได้จังหวะจ่ายบอลจังหวะเปิดบอลทักษะต่างๆเป็นกองหลังเซนเตอร์ที่สามารถเล่นแบ็กซ้ายได้นะครับและเล่นได้ดีด้วยนะครับ สุดท้ายผมว่ามันก็win-win ทั้ง3ฝ่ายนะครับเพราะว่าช่วงหลังลาป๊อกก็ไม่ได้ลงเป็นตัวจริงกวาดิโอมาก็น่าจะยากเลยล่ะคราวนี้นะครับเพราะมันทับตำแหน่งกันเลยนะครับ win-win ทั้ง3ฝ่ายนะครับซิตี้ได้ค่าตัว24ล้านปอนด์นะครับอัลนาเซอร์ได้นักเตะระดับลาป๊อกไปในวัย29เองนะครับแล้วก็ ลาป๊อกก็คงจะได้เล่น เป็นตัวจริงมากขึ้นนะครับสุดท้ายขอให้นายโชคดีการลาจากมาทำให้เราคิดถึงใครคนหนึ่งเสมอครับแต่สุดท้ายมันก็คือวิธีของฟุตบอล และฟุตบอลวันนี้มาดูกันอาร์เซนอลจะบุกไปเยือนเซลเฮิร์ตพาร์ทของคริสตัลพาเลซแล้วครับ รวมไปถึงครับซีเรียอาอิตาลีโตริโนเปิดบ้านเจอกายารีโบโลญญาเจอเอซีมิลานลาลิกาสเปนก็มีอาลาเบสเจอเซบียากรานาดาเจอราโยบาเยกาโน เดี๋ยวมาเจอกันไลฟ์สดวันนี้นะครับ ประมาณนะครับ น่าจะก่อน4โมงเย็นนิดๆนะครับ ประมาณ4โมงเย็นมาเจอกันได้นะครับ วันนี้อย่าลืมนะครับ มาพูดคุยกันวิเคราะห์ต่างๆ ข่าวสารต่างๆ พูดคุยกันได้คิมิโนโตะจ้า